วิธีใช้งาน Drywall Pro นะครับ เราจะผสมน้ำยานะครับ อัตราส่วนน้ำยาต่อน้ำจะประมาณ 1 กิโลต่อน้ำ 100 กรัมครับ หรือ 10 ต่อ 1 นั่นเอง แต่นี่เราจะทดลองแค่ 10 กรัมนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใช้น้ำแค่ 1 กรัม แล้วก็เติมน้ำเปล่า 1 กรัมครับ ประมาณ 10% แล้วก็กวนให้เข้ากันครับ สมมติว่านี่ประมาณ 1 กิโลนะครับ 1 กิโลจะใช้กับผงยิปซัมได้ประมาณ 1.2 ถึง 1.5 กิโล นี่คือปริมาณที่เหมาะสมมากที่เราทดลองมาให้แล้วนะครับ กวนให้เข้ากันแค่นี้ครับ อันนี้เราใช้น้ำยาที่ 10 กรัม เราก็จะใช้ผงสักประมาณ 15 กรัม จากนั้นก็แค่กวนให้เข้ากันครับ พอเราใช้น้ำช่วยตอนนี้ มันจะฉาบได้ง่ายขึ้นมาก และก็จะแห้งช้าลงครับ ทำให้มีเวลาในการฉาบมากขึ้น ถ้าใส่ที่ประมาณ 10% อย่างที่เราบอกใส่น้ำเปล่าประมาณ 10% จะไม่มีผลกับความแข็งแรงนะครับ เพราะว่าน้ำยังไงก็เดี๋ยวระเหยออกไปจากเนื้องาน กวนให้เข้ากันให้ดีครับ ตอนนี้นะครับ คือถ้ามีรอยต่อนิดนึงจะดีมาก เพราะว่าพวกเนื้อน้ำยาจะได้ลงเข้าไปในร่องนี้ครับ มันจะช่วยยึดเกาะได้ดีขึ้นมาก จริงๆไม่ต้องใช้เยอะด้วยซ้ำครับ ไม่ต้องใช้เยอะก็แข็งแรงนี่นะครับ จะปาดง่ายขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยครับ อย่าลืมผสมน้ำนะครับ เห็นไหมครับ จะปาดได้ค่อนข้างง่ายมาก คือจะไม่เหนียวแบบเดิมแล้ว นี่นะครับ จะปาดกลับไปกลับมา คือไม่แพ้การใช้ตัวโป๊ธรรมดาอีกเลย เดี๋ยวเราปาดให้ดูนะครับ นี่นะครับ จะปาดได้ง่ายมาก เห็นไหมครับ ปาดกลับไปกลับมายังไงก็ได้นี่ครับ จะไม่ค่อยเหนียวละ นี่ครับ ปาดแต่งได้ตามฝีมือเลยครับ แต่อย่าเติมน้ำเกิน 10% นะครับ เดี๋ยวมันจะเสียความแข็งแรงไปได้ แค่ประมาณ 10% ช่วยงานง่ายขึ้นเยอะครับ นี่ครับ ปาดได้สวยแบบนี้เลย เดี๋ยวพอแห้งแล้วก็ขัดแต่งได้ตามปกติ แล้วก็ทำสีได้เลยครับ